เฮ้ย
Lions are attacking my
เสือข้าของกูหมด เฮ้ยประชันชิดไปเลย นี่เราได้เปรียบครับเรามีโล่ <laughs> สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยนะกับ TheHe นะวันนี้เราก็มาอยู่ที่ด่านที่ สิบสาม ผม Heat of the Desert นะครับไป เราไปกันเลยนะครับผม ความร้อนแรงของทะเลทรายครับผม ก็ เรามีเงินอยู่ สี่พัน ครับเขามีเงินอยู่ สองพัน แต่เขาอยู่ สอง คนนะแล้วเมืองเขาติดกัน ซึ่งดูตามนี้แล้วคือทรัพยากรเนี่ยมันเยอะอยู่นะครับคือเกษตรน่ะได้อยู่ แต่มันจะได้ยังไงครับในเมื่อแบบมันชิดกันขนาดนี้เนี่ยตีกันแน่นอนครับบอกเลยออกแบบมาให้ตีกันอีกแล้ว แต่จะยื้อก็ได้ครับผมมีแร่ให้เก็บครับมีตรงนี้คืออาจจะพอรวยอยู่นะเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูด่านจริงครับ วิเคราะห์ตรงด่านจริง มีแร่อยู่นะครับเดี๋ยวผมลองนี่ว่ามันเก็บได้ไหมเนี่ยโอเคได้อยู่ ก็ได้อยู่นะ แล้วก็มีปูนไม่ใช่นี่มีที่ต่ำที่สูงให้เล่น อืม มีเสือ เสือมันทำไมวะเนี่ย
Your popularity is falling.
อยู่ที่เราจะตีเมืองไหนก่อนดีผมอยากตีเมืองนี้อยู่นะเนี่ย ใจหนึ่งก็อยากตีเมืองนี้แล้วอ้อมมาทางเมืองนี้ ได้หมดครับ เขาสร้างแต่ธนูนะคุ้มกันคือผมคิดว่าถ้าเอาอ่า นินจาไปเดินเดินมอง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 เนี่ย ผมว่ามีสิทธิ์ตายครับ นินจาจะสามารถไม่ใช้ไม่ได้นะเนี่ยผมว่า อืม จะบอกยังไงดีนินจามันสามารถใช้ได้ครับแต่ คือ ไอชุดเกราะเนี่ย มันแข็งนะ จะตีมันยากอีกอย่างมันมีมือไฟด้วย โดนเผาตายแน่ชัวร์ครับแล้วดูมันสร้างเนี่ยเร็วอยู่นะเนี่ยเขาไม่กระจอกงอกง่อยนะ ดังนั้นผมคิดว่าจะสร้างทหารม้าบวกกับ engineer เอามาสร้างในเกาะบังเกอร์และยิงธนูให้เขาล่อยหลอจากนั้นใช้ นินจาส่งไปฆ่า เอาตามนี้ผมคิดว่าลองแผนนี้ก่อนเผื่อมัน work
We are under attack.
ไป โอเค ลุงฉาง จากนั้นบ้านคน โอเคเอาสามบ้านพอ จากนั้นเอาทหารมา engineer engineer ของพี่ engineer มาเลย engineer มาเจ็ดตัว สร้างนี่ครับ บังเกอร์ บังเกอร์ธนู
There, my lord.
บังเกอร์ธนู
Can't place that there, my lord.
เอา บังกูทีนี้
الحصان سريع.
จากนั้นสั่งทหารม้ามา
Recruits needed, sire.
จะขอสักสามสิบตัวนะครับ ทหารม้าเนี่ย
الحصان سريع.
โอเคพอให้มันเหลือเงินซื้อนินจา อีกสิบไม่ได้อีกนะ โอเคนินจาพอละ
نحن أبطال.
นี่พอละ
خيولنا جاهزة.
ไปเดิน
الحصان سريع.
นี่ก็เดิน เดินค่อยๆตะล่อมตะล่อม ยิงยิงตะล่อมไป เฮ้ย
Lions are attacking
เสือข้าของกูหมด
بأمرك. سموكم. الفرس ننتظر. نحن أبطال.
เสือกวนตีนครับผมมีเอี่ยวมานี่ฆ่า
خيولنا جاهزة.
แม่งก่อนเลย
الحصان سريع. بأمرك. الشهاب
เนี่ยฆ่านี่ก่อน นินจามาเลย
الشفرة حادة.
Gold needed.
A message from the Caliph.
เอ อ
Remove your army from sight of my castle walls.
ยิง ยิงมันตายก่อนทหารเนี่ย
هدفنا واضح.
นี่มันมาฆ่าครับ
خيولنا جميعا.
เอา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 ให้มึงมายิงจ้อขนาดนี้
الحصان سريع. بأمر الشهاب تحلق.
ยิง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  ยิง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  โอเค เราต้องออกจากทางนี้เพื่อในการแบบศึกหลายทาง นี่เอาศึกเฉพาะทางพอ โอเคยืนตรงนี้ได้อยู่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 
نحن على استعداد. مستحيل. مهمة سهلة.
ไม่ไม่ใช่
الشفرة حادة. بسهولة. ننتظر. نحن أبطال.
มึงยิงตรงนี้ก่อนเนี่ย
خيولنا جاهزة. الحصان سريع. واضح. بأمرك. اقتلهم جميعا.
ไว้ตายไหมตายไป
سموكم. ننتظر. الشهاب تحلق. نحن أبطال. خيولنا جاهزة.
ถอยแล้วยิงครับผม
روحي متعطشة. الحصان سريع.
ถอยแล้วยิง
هدفنا واضح.
ถอยแล้วยิง เออยืนนิ่งๆยิงนิ่งไว้
سموكم. اقتلهم جميعا.
ตัวนี้ ตายถอยแล้วยิง โอเค มา
ننتظر.
Shield ready. Shield resighting. Shield ready.
نحن أبطال.
โอเคครับบังเกอร์ไปแล้วยิงต่อ
ملاك الانتقام.
นินจามา เฮ้ยไปได้สวยไปได้สวยแผนนี้ไปได้สวย สิบสองตัวพอยาไส้ไหมเนี่ย ไม่พอยาไส้ครับขายครับ
Not enough goods.
หาหากินครับ
Not enough goods.
الشفرة
นินจามาต่อ
Gold needed.
ได้คุมครับตอนนี้เราเราเราได้คุมนะ
Shield ready.
خيولنا جاهزة.
ยิงไอ้มือไฟนี้ให้มันตายตายก่อนครับ
تحلق.
Shield ready.
กระชั้นชิดเข้าไป
الحصان سريع.
นี่ก็กระชั้นชิดมา
مستحيل.
ยิงมือไฟมันตายตายไป
سننتظر.
โอเคครับตาย
بأمرك.
อัศวินยิงอัศวินให้มันตาย ก่อน
هدفنا واضح. نحن مستعدون نحن على استعداد.
นั้นขึ้นเลย
الموت. حتفنا ينتظر.
เดี๋ยวเมืองเมืองนี้เป็นลายต่อไปครับดูมันส่งมาเผาเราครับ
No change. Tell us what to do.
ให้มันเผาไปครับเผาอะไรอยากได้เผาอะไรก็เผาไป เมืองนี้ใครราชาตายห่อนก็ชนะอยู่ดีหรอวะ
سموكم.
A message from the Caliph.
Stay away from my lands, infidel! Stay away!
ขึ้นไปฆ่าพี่นินจ้า
نحن مستعدون للتحليق. هدفنا
ได้ครับได้ฆ่าแน่
نحن على استعداد.
A message from the Caliph.
ตายแน่อย่างเงี้ย
Remove your army from sight
โอ้เสียไปเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเสียนินจาไปเยอะครับ
of my castle walls at once!
ننتظر. كالريح.
นี่เลยนี่นี่นี่
نحن أبطال.
Shield ready. A message from the Caliph.
โอเคมายิงเมืองนี้ ต่อครับ
You have not seen the last of me, infidel!
لا من أسرع. اركب مثل الريح. نحن مستعدون للتحليق.
เฮ้ยประชันชิดไปเลย เราได้เปรียบครับเรามีโล่
الحصان سريع. بأمرك.
แต่ก็ตายบ้างอยู่นะครับคือมันก็ไม่ได้กันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ คือถ้าโล่เอถ้าเอถ้าธนูมันตายเนี่ยผมสั่งบุกต่อเลยนะ
هدفنا سموكم.
แจม
ننتظر.
เหลือยี่สิบสี่ตัวแต่พอได้อยู่
نحن أبطال.
ทางมันตายเยอะกว่าอยู่ แจม แจมแบบ เนี้ย
خيولنا جاهزة.
โอเค ตายครับตายตายโอ้โหไม่เหลือแล้วครับ
الحصان سريع.
อุ้ยเราเหลือยี่สิบตัว
Shield ready. Shield resighting.
คือถ้าไม่มีโล่เนี่ยผมบอกเลยว่าตายเยอะกว่านี้ครับ
الفرس تعدو.
ไอ้นี่ตัวอันตราย
اقتلهم جميعا. سموكم.
ยิงตัดกำลัง
الشهاب تحلق. نحن على استعداد.
จากนั้นสั่งครึ่ง
ننتظر.
Shield ready.
نحن أبطال.
มาแม่มือไฟไปเผาของกูปะเนี่ยยังนะ
سننتصر.
ยิง โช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  สิบหกตัวผมว่าเนี่ยเอาอยู่เฮ้ยมือไฟ
خيولنا جاهزة. واضح.
เฮ้ยมันได้ได้มันได้เกิด
الحصان سريع.
Shield ready.
بأمرك.
มันจะได้ขึ้นแล้วเหรอวะ
اقتلهم جميعا.
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ชุชะอ่าอ่าอ่า
الشفرة إن شئت لن تسمع شيئا.
A message from the Caliph.
เออ
You have not seen the last of me, infidel!
มันก็ไม่รอดเราอยู่ดีครับผม มึงจะให้กู
We are victorious, sire.
เก็บทรัพยากรอะไรเงี้ยคือแบบบอกเลยว่าด่านนี้เก็บยากครับเก็บไม่ได้ด้วย มีแต่จะฆ่ากันเท่านั้นแหละครับ เดี๋ยวเราไปด่านที่สิบสี่ต่อครับผมเดี๋ยว อี พี นี้เราก็จะขอจบก่อนนะครับมันก็จะยาวนะครับผม Land of the Art อาหรับ อาจจะใช่ครับผมเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับผม